สวัสดีจ้า เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่จ้า มากินก๋วยเตี๋ยวน้ำยายติ๋วเด้อค่ะเด้อเฝอเฝอจ้า เฝอเวียงจันทน์ เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะคะ ยายก็ลองปรุงมึงแล้วอืมเป็นยังไงเนาะน้ำซุป อืม แซ่บๆเหมือนเดิมนะคะ อืมแซ่บจ้ะ ผักกับเหมือนเดิมนะคะ ไอ้ พริกนั่นจะใส่บ่ ไอ้ผักชีผักชีฝรั่งจ้ะผักชีใบเลื่อยสะระแหน่ กะหล่ำถั่วฝักยาวจ้ะ แล้วก็ผักกาดหอมนะคะ แล้วในถุงนี้ก็คือมีถั่วงอกสดจ้ะ แต่ถั่วงอกสดยายบ่ใส่กินจ้า แล้วก็แอนแอนแอนกะปิจ้า กระปุกเก่ากระปุกเดิม แต่ว่ามันคุยยากยายก็จะตักใส่ ซ้อนจักหน่อยนึงขึ้นมาจ้ะ นี่นะคะ จ้ะ มาคุยกับพริกเผาจ้ะ คุยกับพริกเผาฮ้อนฮ้อนจ้ะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่แต่ว่ากะ ไอ้ ฮ้อนฮ้อนหลายจ้ะ แซ่บแซ่บจ้ะแซ่บแซ่บ มาเด้อค่ะเด้อ เส้นเล็กจ้ะ เอออู้เอายายุดในเกอันไม่แม่นะลืมกินขนม <laughs> พี่น้องจ๋า ลืมกินขนม
ในเกะบ่เห็นมีจักอัน
อยู่มองยาเนี่ยอยู่มองยางนะ
มองยางไสบ่มีเหรอ
ลืมย่ายลืมมาแถวมาน้ำ ทำงานไม่เตรียมพร้อมเลยยายเหลือสองเม็ด <laughs> แล้วก็จะได้เริ่มแผงไหมจ้า มาเด้อสุขุสุคนมากิน ก๋วยเตี๋ยวน้ำย่ายจ้า มา แม่หวานพ่อขุน หญิงเล็ก ยายก่อนยายสอนมา มันเล่งมานี่ น้องแพรว่ามา สายเส้นสายเส้น พันพริกก่อน พันพริกพันพริก มาจ้ะเม็ดมันเป่งเลย ผักแซ่บ ขวดมัน ว่างไว้เนี่ย เสื่องได้จ้ะ ทุกครั้งที่ยายติ๋วกินจะต้องเสื่อง เสื่องแล้วมันจะบ่เผ็ดจ้ะ อืม มาเลยหญิงเล็กเด้อ มากุยพริกกะปิน้ำพริกหญิงไง พริกยีค่ะ เม็ดที่สอง สะระแหน่ พันเข้ากัน กับผักสลัด มาคุยกะปิ จ้ะ คุยกะปิ อืม ฮ้อน มาเอาลอง แซ่บจ้ะ พริกเพิ่นสดดินี่ แซ่บดีขนาด อืม อืม มา อีกเม็ดหนึ่งจ้ะ เม็ดนะคะ จ้ะ
ลูกเอาบ้าง
เออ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 เบอร์มือถือจ้า
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เจ็ดศูนย์
ศูนย์เจ็ดศูนย์
หนึ่งเจ็ดหนึ่งสาม
หนึ่งเจ็ดหนึ่งสามมาติดต่อนะ
ห้าสิบจ้ะ
ห้าสิบสองบาท
เอาหนูมาเร็วๆเอาหนูเอาอะไรเร็วเอาเร็ว
ใกล้สิได้ไป โรงเรียนหลับไป
ขั้นนั้นน่ะจะปีปีนานี่แหละจ้ะพี่บัว
แซ่บแซ่บ
ศูนย์สองหนึ่ง สองศูนย์เก้าสามศูนย์เจ็ดศูนย์หนึ่งเจ็ดหนึ่งสามห้าสิบ
มาบอกก่อนมาบอก อย่าไปแกะตรงนั้น
สองทองสามบาท สามทองจ้า
อันอันนี้อะไรจ้ะพี่บัว
แปดบาท
ถามเพิ่นได้ลูกลูกค้าเขามาเพิ่นอ้อมบ่
เอาไหมจ้า
เอาใส่ไก่ยี่สิบ
ใส่ไปยี่สิบแป๊บนึงนะจ๊ะ
จ้ะยายติ๋วจะกินต่ออยู่เนาะคลิปมันยาวจ้ะขอบคุณทุกเลิฟทุกรักทุกไลค์ทุกกำลังใจด้วยค่ะเด้อที่เข้ามาชมยายติ๋วจ้า ยายติ๋วกินต่ออยู่จ้า ขอให้ทุกคนไม่เจ็บไม่จนนะคะบ๊ายบายจ้า